สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ช่อง Durianทุเรียนก็ จะไปสำรวจ ราคา ทุเรียน ที่ล้งรับซื้อส่งออกนะครับ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นตลาดเนินสูง อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เราจะติดตามให้ ท่านผู้ชมได้ดูทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ กดติดตามกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอเป็นกำลังใจในการทำงาน วันนี้ก็ยังมี การซื้อขายอยู่แค่ล้งเดียวนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เอาที่เท่าที่เห็นนะครับ ที่เปิด ปิดป้ายเปิด ราคาไว้ให้ชัดเจนนะครับ ก็มีล้ง 168 นะครับ มีอยู่เจ้าเดียว นอกนั้นก็จะเป็น แม่ค้ารับซื้อรายเล็กรายน้อยอยู่หน้าปากซอยมั่ง หรือตามเส้นทาง เพื่อที่จะเอาไปขายล้งใหญ่นี่แหละครับ ก็หมอนทองก็ยังอยู่ที่ 220 บาท AB นะครับ เกรด C ก็อยู่ที่ 150 บาท เกรด D อยู่ 120 บาทนะครับ ส่วนพวงมณี กระดุมก้านยาวนะครับ AB ก็อยู่ที่ 210 บาทนะครับ ส่วน เกรด C ก็อยู่ 135 บาทนะครับ ส่วน ราคาขายปลีกตามข้างทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตลาดเนินสูงเองหรือปากแซงหรือ ตรง แยก เขาระยานะครับ ราคาซื้อขายก็ยังอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาทนะครับ พร้อมทานนะครับ ก็จะเป็นราคาทุเรียนในวันนี้นะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะลดเยอะนิดนึงนะครับในตัวเมือง ส่วนข้างนอกก็ยัง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานเขาหรือมาเที่ยวจันทบุรีก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เชิญนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตาม รับชมดูทาง YouTube นะครับ ช่อง Durianทุเรียนนะครับ ถ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานขึ้นเขา พระบาทนะครับ พระบาทพลวงครับ ขึ้นเขาคิชกูฏนะครับ เชิญมาท่องเที่ยวได้นะครับ ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกออกผลนะครับ ผล บางส่วนก็เท่ากับมือแล้วครับ ส่วนที่ขายอยู่ก็จะเป็น ที่เขาทำออกนอกฤดูนะครับ ก็จะได้ขายก่อน นะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามนะครับ แล้วก็ในงานในตัวจังหวัดจันทบุรีวันนี้ก็จะมีงานสำคัญอยู่ เป็นงานอัญมณีนะครับ ว่าจะเข้าไปติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ แต่ว่า วันนี้ ถ้าจะมี เจ้าใหญ่นายโตมานะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้ วันนี้ขอ แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ